สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่โครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพ ในส่วนของหลักสูตรทำขนมครับ วันนี้มาอีกหนึ่งผู้เข้าร่วมเรียนรู้ แล้วก็ไม่ใช่เป็นหนึ่งนะครับ ก็คือครอบครัวนี้นะครับที่กำลังสร้างอาชีพสร้างรายได้ โครงการนี้นำเด็กนอกระบบการศึกษารวมถึงครอบครัวที่ด้อยโอกาสทางการศึกษารวมถึงในส่วนของน้องๆที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็บ้านสงเคราะห์ต่างๆ ที่เข้ามาร่วมอยู่ในโครงการ ครอบครัวที่ยากจนพิเศษ รวมถึงในกลุ่มของน้องๆอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับก็เข้ามาในส่วนของโครงการนี้นะครับศูนย์วิวัฒน์การศึกษาสำนักการศึกษาเทศบาลนครนครศรีมาครับที่มาร่วมกับในส่วนของกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศให้งบประมาณมาเพื่อบูรณาการและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กนอกระบบการศึกษา และปัญหาทางด้านการศึกษาที่ยืดหยุ่นให้กับเด็ก ดังนั้นพรบการศึกษาปี 2566 การส่งเสริมการศึกษา ส่งเสริมให้เด็กกลุ่มนี้ เยาวชนกลุ่มนี้ และก็ครอบครัวได้มีการพัฒนาโดยใช้หลักสูตรระยะสั้น จะมี 4 หลักสูตรครับ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารและขนม ตัดผมชาย ไฟฟ้าบำรุง แล้วก็ในส่วนของช่างซ่อมจักรยานยนต์ วันนี้ครอบครัวนี้ครับได้เข้ามาแล้ว และก็ทำอาชีพเป็นของตัวเองแล้ว ดีใจมากๆ เรียนทำขนมเป็นไงบ้าง คุณแม่
ก็สนุกดีค่ะ เรียนทำขนม
แล้ววันนี้ก็ได้มีการขายจริง ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นไงบ้างได้เรียนกับเพื่อน
ดีใจค่ะ แล้วก็ได้อาชีพมาต่อยอดตัวเองด้วยค่ะ ส่งตัวเองเรียนค่ะ
ๆ แล้วก็ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวพิเศษครับที่หนึ่งก็มีลูกสองคนนะครับ ลูกคนเล็กตอนนี้ก็ได้โบสถ์เรียนแล้วนะครับได้เข้าไปดีใจมากครับ ที่โครงการนี้ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้ได้มีอาชีพและมีรายได้ วันนี้มีการประเมิน ขายจริง รายได้จริงจะเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เดี๋ยวนะครับว่าวันนี้ทำอะไรขายครับ
บัวลอย
บัวลอย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งบัวลอยธรรมดาและบัวลอยไข่หวานไหมเนี่ย
บัวลอยธรรมดา
อ๋อธรรมดานะครับ ขายยังไงเนี่ย
ขายแก้วละ20ค่ะ
แก้ว20 เป้าหมายเห็นไหมครับนี่ ตลาดเยอะแยะเลย ตรงนี้อยู่ในส่วนของชลประทานนะครับนะฮะแล้วก็จะมีตลาดป๋องแปงตลาดชลประทานแล้วก็มีร้านค้า ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่เรียกว่ามีร้านค้าเยอะเลยนะครับ อยู่ตั้งแต่ร้านข้าวต้มยันมาถึงร้านที่เปิดกลางคืนเลย จนถึงเที่ยงคืนนะครับจะเป็นโซนเศรษฐกิจเลยครับโซนนี้เป็นโซนเศรษฐกิจของจังหวัดนครศรีมานะครับก็คือในส่วนของแยกชลประทานจนไปถึงสามแยกปากเนินนะครับ ก็จะมีร้านค้าเป็น10 10ล้านเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้รายได้เกิดขึ้นเรามาประเมินกันครับว่าครอบครัวนี้ขายได้เท่าไหร่ แล้วลูกค้าจะตอบรับยังไง ความรู้ความสามารถที่เรียนมา วันนี้บรรเลงเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ดูครับว่าครอบครัวนี้ไปยังไง เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ
ใส่นิดนึง แล้วก็ผสมแป้งให้มันเข้ากับสี อันนี้ล้างมือแล้วนะ ไปนะคะ เป็นฟักทอง แล้วก็บี้ฟักทองให้เละ แล้วก็มาผสมกับแป้ง ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ
การปั้นนะคะ ก็ปั้นให้เป็นรูปวงกลมไม่ต้องใหญ่มากค่ะ ลูกประมาณนี้พอค่ะ เพราะว่าถ้าเราปั้นลูกใหญ่เกินนะคะ ก็จะอาจจะติดคอลูกค้าได้ หรือไม่ก็แป้งไม่สุกนะคะ เวลาต้ม
ปิดรอให้มันเดือดอีกที ให้บัวลอยมันลอยขึ้นมา ใส ถือว่าสุก ช้อนไอตัวเม็ดบัวลอยของเรานะคะ ขึ้นไป นอกน้ำอุ่น น้ำเย็นค่ะ แล้วทำอย่างนี้เหมือนกันเลยค่ะ ฟักทอง ใบเตยทำอย่างนี้เหมือนกันเลย
ตอนนี้นะครับน้องเขาก็มาขายที่ร้านต้นเนื้อย่างนะครับ ก็เข้าไปคนก็จะอุดหนุนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ขายให้กับผู้ที่มาใช้บริการนะครับ ในร้านเนื้อย่างนะฮะหมูกระทะนะครับ นี่คือการสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและมีความภาคภูมิใจครับนะฮะกับครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจที่เรียนมาตลอดนะครับ ในครบหลักสูตรนี่แหละครับ ตอนนี้เรามาดูติดตามประเมินวัดผลนะครับ ว่าขายได้จริงสร้างรายได้จริงกับชุมชน แล้วก็ในส่วนของที่เข้าเรียนในโครงการเราวิชาชีพขนมและอาหารตอนนี้เขาก็ทำบัวลอยเพื่อมาขายลูกค้าครับ นี่ก็เดินเข้าร้านแจ่วฮอนแล้วบ้างเนี่ยเมื่อสักครู่ไปร้านข้าวต้มครับเรามาดูครับว่าขายได้ไหมนะครับ เราดูครับเราเดินมาแล้วครับเดินมาเรื่อยๆครับร้านค้าร้านขายของเยอะแยะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านแจ่วฮ้อนนะครับนะฮะร้านนะฮะตรงนี้เป็นโซนเศรษฐกิจนะครับ ก็จะเห็นว่ามีของเยอะแยะเลยนะครับ ร้านค้าร้านขายร้านข้าวต้มเยอะแยะครับที่เข้ามานะครับ แล้วก็เดินมาก็มีคนมาแวะทานได้เยอะนะครับนะมาเลยครับกล้องมาเลยครับ เราก็จะเห็นว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ มีคนมาค้าขายเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ของกินของอะไรเพียบครับนะฮะมีโลตัสมีอะไรครบครับ เราก็จะเห็นนะฮะมาขายของนะครับ แล้วก็มีร้านข้าวต้มนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นเศรษฐกิจนะครับครับเนี่ยแหละครับก็มีน้องมาขายของนะครับ ได้กำไรด้วยนะครับ เป็นไงครับขายดีไหมครับ
พอได้ค่ะอาจารย์
ครับผมครับนะฮะแล้วก็มาดูครับว่าน้องเขาจะไปขายร้านไหนอีกนะครับนะวันนี้ขายดีมากนะครับ ร้านแรกได้ไป4ถ้วย ร้านที่2ได้ไป3ถ้วย ร้านที่3ได้ไป3ถ้วย เน้นเลข3เป็นหลักครับผมเราไปเดินดูนะครับ เดี๋ยวเดินดูฮะตามไปขายด้วยดีกว่าครับตามไปขายด้วยดีกว่าข้างหน้าเลยครับ โอ้โห ตรงนั้นนำเลยครับแล้วก็ฮะ นะครับ เป็นไงบ้างการขายของคิดว่ายากไหม
ก็ยากประมาณนึงค่ะเพราะว่า
แล้ว แล้วทำเนี่ยเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าวัตถุดิบเนี่ย
อ๋อก็ไม่ยาก
อย่างวันนี้เลยเอาวิชามาทำเลยก็คือบัวลอยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ มันไม่ยากเลยค่ะทำช่วยกัน
แล้วใช้เวลาเนี่ยที่เตรียมของแล้วก็จนมาถึงออกมาจะจำหน่ายเนี่ย
เตรียมตั้งแต่บ่าย 2เสร็จประมาณ4 โมง
โอ้ก็ถือว่าประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ค่ะ
ฮะเพราะว่าหนึ่งคือวัตถุดิบไม่ได้เยอะ
ใช่
ใช่ไหมครับอ่ะลุยเลยครับ ขายเลยครับผมแล้วมาดูเขาขายจริงทำจริงครับฮะครับ ขายได้ฮะครับ มาดูครับ มาแล้วครับ ในส่วนของทักษะชีวิตทักษะอาชีพวันนี้ เดินกันน่องปวดเลยครับ ขายของโอ้โห วันนี้ก็ทำขนมนะครับอย่างน้อยเป็นการจุดประกายครับว่าค้าขายได้จริงนะครับ เรียนมาแล้วก็ทำในคลิปจะบอกเลยนะครับ ว่าขั้นตอนในการผลิตนะครับ ของครอบครัวนี้นะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเองได้เรียนในโครงการทักษะชีวิตทักษะอาชีพทำขนมและอาหาร ก็นำมาขายก็ตลาดนัดต่างๆ นี่ก็จะวางแผนว่าจะขายปอเปี๊ยะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะวางขายปอเปี๊ยะทอดนะครับ แล้วก็ตลาดเทศบาลก็มีทุกวันพุธอยู่แล้ว ยังไงเขาก็ไปขายในตลาดนัดเทศบาลรวมถึงกลางตอนเย็นอย่างเงี้ยเลิกเรียนหรือทำอะไรมาก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ก็พยายามให้เข้าอยู่ในระบบการศึกษาครับ ตอนนี้ก็ไปติดต่อที่โรงเรียน
ท2ค่ะ
เทศบาล2เนี่ยยังไงไม่อยากให้ออกจากระบบการศึกษาเราออกมาแล้วเนี่ยครับมีโอกาสเข้าไปนะคุณแม่นะแล้วคุณแม่ก็ทำอาชีพนะครับ เพื่อดูลูกต่อในอนาคตและในอนาคตที่ลูกโตขึ้นมาก็กลับมาดูคุณแม่ นี่แหละครับคือทักษะชีวิตที่โครงการสร้างให้ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ กับครอบครัวนี้ดีใจมากๆครับ เดินกันปวดน่องเลยครับผมแล้วก็ขายเหลืออยู่2ถุง3ถุงนะครับ ก็คงไม่พ้นที่ต้องเหมาเอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ